10 สถานที่ลึกลับและอันตรายที่สุดในโลก น้อยคนนักที่จะกล้าเข้าไป บนโลกใบนี้ยังคงมีสถานที่ที่อันตรายอีกมากมาย โดยมนุษย์ส่วนใหญ่ก็ยังไม่เคยรู้มาก่อนเช่นกัน และบางทีก็อันตรายมากจนเกินไป จนทำให้ไม่มีใครกล้าพอที่จะเข้าไปสัมผัส เพราะนั่นมันหมายถึงชีวิตกันเลยทีเดียว ดังนั้นลองมาดูกันค่ะ ว่ามีที่ไหนกันบ้าง 1. เดธวัลเล่ สหรัฐอเมริกา เป็นทะเลทรายที่เคยถูกบันทึกไว้ว่า มีอุณหภูมิสูงที่สุดในโลก โดยสูงถึง 56.7 องศาเซลเซียส และถ้าคุณเผยย่างกรายเข้ามาที่นี่แล้วก็ ไม่มีน้ำติดตัวมาด้วย ก็จะอยู่ได้แค่ 14 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ 2. ทะเลทรายดานาคิน ประเทศเอริเทรีย ที่นี่มีฉายาว่า นรกบนดิน เพราะเป็นทะเลทรายที่มีระดับความร้อนถึง 50 องศาเซลเซียส แถมด้วยภูเขาไฟจำนวนมากมาย ที่พร้อมจะปล่อยก๊าซพิษออกมาตลอดเวลา นอกจากนี้ส่วนใหญ่ คนที่มักชอบเข้ามาที่นี่ คือนักผจญภัยเท่านั้น แต่การเข้ามาณที่แห่งนี้ ต้องปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างเคร่งครัด 3. ภูเขาวอชิงตัน สหรัฐอเมริกา ภูเขาที่มีความสูง 1,917 เมตรแห่งนี้ ขึ้นชื่อว่าเป็นภูเขาที่มีลมพัดแรงที่สุดในโลก โดยถูกบันทึกไว้ได้คือ 327 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แถมที่นี่ยังมีอุณหภูมิที่ต่ำระดับ -40 องศา และมีหิมะตกหนักอย่างต่อเนื่อง 4. ภูเขาไฟซินาบัง อินโดนีเซีย เป็นภูเขาไฟที่ตั้งอยู่บนเกาะสุมาตรา และเป็นภูเขาไฟที่เกิดการระเบิดบ่อยมากที่สุด แถมล่าสุดเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2016 การระเบิดของภูเขาไฟทำให้จำนวนหลายพันคนไม่มีที่อยู่อาศัย แม้กระทั่งพื้นที่ทำมาหากิน รวมไปถึงก๊าซพิษจากเถ้าถ่านที่พุ่งสูงขึ้น 2,500 เมตรอีกด้วย 5. เกาะงู บราซิล เป็นเกาะที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นพื้นที่อันตรายที่สุดในโลก เพราะเกาะแห่งนี้เป็นดงที่อยู่อาศัยของงูพิษมากที่สุดในโลกนั่นเอง ดังนั้นรัฐบาลบราซิลก็สั่งห้ามไม่ให้นักท่องเที่ยวลงไปเหยียบบนเกาะแห่งนี้อีกเลย 6. อุทยานแห่งชาติมาดิดิ โบลิเวีย สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยสัตว์ท้องถิ่นที่มีพิษและก้าวร้าวมากที่สุดในโลก ไม่เว้นแม้แต่พืช ซึ่งมันอาจทำให้คุณเกิดอาการคันอย่างรุนแรงได้เลย ดีไม่ดี หากมีแผลอยู่ด้วย ก็อาจทำให้ติดเชื้อจากปรสิตได้เลยทีเดียว 7. หุบเขามรณะ คัมซัตกา รัสเซีย หุบเขามรณะแห่งนี้เป็นที่ตั้งของน้ำพุร้อนที่มีชื่อเสียง แต่ก็แฝงไปด้วยความน่ากลัวอีกด้านหนึ่ง นั่นคือ ตรงบริเวณดังกล่าวจะมีความเข้มข้นสูงของก๊าซพิษ ซึ่งส่งผลให้สิ่งมีชีวิตตายอย่างรวดเร็ว 8. แนวปะการังบิกินี่ หมู่เกาะมาแชล น่าเสียดายแนวปะการังบิกินี่แห่งนี้ กลายเป็นสถานที่สำหรับทดลองนิวเคลียร์ จึงทำให้สถานที่ที่สวยงามแห่งนี้เต็มไปด้วยสารกัมมันตรังสีนั่นเอง 9. ภูเขาไฟอาทา อาเล เอธิโอเปีย หนึ่งในภูเขาไฟที่อันตรายที่สุดในโลก ที่เกิดจากแผ่นดินไหวขนาดเล็กที่สั่นสะเทือนพื้นที่ในบริเวณนี้ให้เกิดเป็นเหวลึกมากมาย 10. ทะเลสาบนาตรอน แทนซาเนีย มันคือทะเลสีเลือด โดยคราบเกลือที่เป็นด่างบนผิวน้ำมีอันตรายมาก และสามารถฆ่าสิ่งมีชีวิตที่มาสัมผัส หรืออยู่บริเวณใกล้ๆให้ตายได้